ขอเริ่มกันที่พรรคก้าวไกลหน่อย เมื่อวานนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ยใช้เวทีที่อาคารกีฬาเวท1ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นการเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ภายใต้คำขวัญคำตอบสุดท้ายก้าวไกลทั้งแผ่นดิน มีประชาชนมาร่วมฟังการปราศรัยเยอะเลยคุณผู้ชมถึงขนาดที่ว่านี่เป็นสีสันบริเวณหน้างาน จัดเต็มขนาดนี้โบแดงโบใหญ่ด้วยนะ
โบใหญ่มาก ค่ะ
ล้นฮอทะลักออกมาด้านนอกเลยนะครับ คุณช่อพรรณิกาบอกนี่ทั้งคนทั้งในฮอและทั้งข้างนอกเนี่ยโอ้กว่า 50,000 คน แล้วใครที่ไม่ได้เอาตัวเป็นๆมาที่นี่ ดูผ่านทางไลฟ์ YouTube ด้วยนะ ดูกันสุดเห็นว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150,000 คนนะครับ
ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศคนก็มานั่งรอ ทีนี้บรรยากาศเริ่มต้น เปิดเวทีตอน 6 โมงเย็น เปิดด้วยใคร เปิดด้วยคุณช่อพรรณิกาเนี่ยขึ้นเวทีแล้วก็กล่าวเปิดงาน ท่ามกลางเสียงปรบมือต้อนรับ แล้วคุณช่อก็กล่าวไปทีนี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล บอกเลยไอ้นี่ผมย้อนกลับมาเมื่อ4 ปีที่แล้วเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยมาขึ้นปราศัยในฐานะหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่จุดนี้นั่นแหละค่ะเมื่อวานนี้คุณธนาธรบอกว่าอนาคตใหม่ฆ่าไม่ตายแต่กลับโตขึ้นและมีการตื่นรู้ของสังคม
ไม่ใช่พรรคการเมือง ไม่ใช่คันละ
การเดินทางของอนาคตใหม่และก้าวไกลไม่ได้ถูกทำลายแล้วก็บอกว่าโมงยามแห่งความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วและจะไม่ย้อนกลับไปหาอดีตอีกนะคะ
2,100,000 บาทครับ การอภิปรายของพิจารในครั้งนั้นทำให้รายการนี้ถูกตัดออก
โดยคุณธนาธรเนี่ยบอกขอให้ประชาชน
พิจาร
ส่งพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะและส่งคุณพิธาริมเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าช่วงเวลา
ประหยัดภาษีของประชาชนได้ 400 ล้านบาท
4 ปีที่ผ่านมาไม่มีช่วงเวลาไหนที่ฉันทามติแห่งความเปลี่ยนแปลงจะดังสนั่นเท่าตอนนี้
นี่ครับ เพื่อนของพวกเราในการเดินทางเขากล้าชนกับ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศไทยที่จะเปลี่ยนแปลง นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่มันไม่เคยมีมา ตลอด 17 ปีที่ผ่านมาของความขัดแย้งทางการเมือง ผมเชิญชวนทุกคนครับว่าเวลานี้เป็นเวลาของการฝันใหญ่ เวลานี้เป็นเวลาแห่งความทะเยอทะยาน ไม่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวแต่กล้าฝันกล้าจับมือกันแล้วเดินทางไปข้างหน้าเพื่อเปลี่ยนประเทศนี้ด้วยกันครับ
หลังจากนั้นคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นปราศัยเป็นคนสุดท้ายคุณผู้ชมครับ
นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศไทย
นี่บรรยากาศตอนที่เดินมาขึ้นเวทีโอ้โห
แฟนคลับขอจับมือเพียบเลยนะคะ
ถูกนี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่ใช่นักการเมืองแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมแต่นี่แหละครับเขาเรียกว่าขวัญใจมหาชนคุณพิธาขึ้นเวทีบอกว่าเวลาของพวกเรามาถึงแล้วไม่ว่าคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่สามารถฝากความฝันความหวังเอาไว้ได้ขอเป็นนายก2 สมัยก็พอ ทำไมต้อง2สมัยเพราะจะรอถึงวันที่คุณธนาธรคุณปิยบุตรแล้วก็คุณช่อพรรณิกาได้กลับมามีบทบาททางการเมืองได้ซึ่งคุณพิธาบอกเลยนะครับว่าผู้นำคนต่อไปเนี่ยต้องพร้อมที่จะแก้ปัญหาเก่าและต้องพร้อมเผชิญกับปัญหาใหม่เพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคต
เรามาสร้างงานซ่อมประเทศด้วยกัน
โดยเฉพาะปัญหาใหม่ที่ว่าเนี่ยมีหลายเรื่อง
เอาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปปักลงใจกลางโลกเอาเศรษฐกิจ
ต้องฝ่าแล้วก็พาประเทศไทยเดินหน้าไปให้ได้ครับ
เรามาสร้างงานซ่อมประเทศด้วยกันเอาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปปักลงใจกลางโลกเอาเศรษฐกิจดิจิทัลที่คนไทยมีความสามารถมากมายลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยเพิ่มอัตราการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยไปด้วย แต่เราจะไม่มีสมาธิในการทำอย่างนั้นเลยถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเก่าและเผชิญหน้าปัญหาใหม่อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอ
คุณผู้ชมซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยระหว่างการปราศัยปรากฏว่าแฟนคลับด้อม
เรา
ครับ
ส้มเนาะ
ต้องการ
ดำส้ม
เขาก็ตะโกนขึ้นมาบอกส้มรักพ่อส้มรักพ่อเหมือนให้กำลังใจคุณพิธานะคะซึ่งแน่นอนค่ะคุณพิธาก็ตอบกลับทันทีเลยว่าพ่อก็รักและพ่อก็รักฟ้าและรักประชาชนด้วย
ที่แต่ละจังหวัดสามารถเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวของเขาเอง งบประมาณที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็แค่ เราต้องการเห็นการกระจายอำนาจ ที่แต่ละจังหวัดสามารถเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวของเขาเอง งบประมาณที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็แค่ พ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ แล้วพ่อก็รักประชาชนทุกคนด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเสียงกรี๊ดสนั่นขนาดนี้เนี่ยช่วงท้ายของการปราศัย
วันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ
คุณพิธาประกาศความพร้อมเป็นผู้นำประเทศ พร้อมที่จะรับฟังเรียนรู้จากคนที่เห็นต่างนะครับทีนี้มันจะมีคำหนึ่งที่คุณพิธาตอกย้ำบอกว่าขอให้เลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต
ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย
เลือกด้วยความหวัง อย่าเลือกด้วยความกลัว
หรือไม่เห็นด้วยกับผม
แล้วคำตอบสุดท้ายต้องก้าวไกลทั้งแผ่นดินและย้ำด้วยว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย วันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ไม่ว่าวันที่ 14 พฤษภาคมท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผม ผมได้ยินท่าน ผมจะเรียนรู้จากท่าน และผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน 14 พฤษภา เข้าคูหา กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต เลือกด้วยความหวังไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว คำตอบสุดท้ายชัดเจนตรงไปตรงมาก้าวไกลทั้งแผ่นดินมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
นี่ครับก็อยากตอกย้ำแบบนี้ด้วยสโลแกนที่ไปหลายเวทีก็จะพูดแบบนี้นะ
เสียงเฮดังลั่นฮอเลยค่ะจากนั้นช่วงท้ายในการปิดเวทีมีช็อตนี้ค่ะคุณพิธาเนี่ยได้อุ้มลูกสาวก็คือน้องพิพิมใส่เสื้อเบอร์ 31 เบอร์ของพรรคก้าวไกลค่ะอุ้มขึ้นด้านบนเวทีแล้วก็โบกมือขอบคุณประชาชนแฟนคลับนะคะก่อนที่จะจับมือกับแกนนำพรรคชูมือขึ้นเพื่อทำการคำนับประชาชนที่เข้ามาฟังด้านในแล้วค่ะ ขณะที่ในโลกโซเชียลเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าเขาแห่แชร์กันเยอะแล้วก็ชื่นชมการปราศัยของพรรคก้าวไกลบอกว่าใส่ใจประชาชนมากทั้งประเด็นที่ว่าก่อนการปราศัยคุณช่อก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินทางออกยังไงต้องปฏิบัติยังไงรวมถึงในไลฟ์ของทางพรรคเองเนี่ยจะมีการให้ใช้ล่ามภาษามือด้วยเรื่องนี้นะคะก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับดูบรรยากาศช่วงเช้าหน่อยคุณผู้ชมครับเมื่อเช้าที่ผ่านมา คุณพิธาไปช่วยลูกพรรคหาเสียงตั้งแต่ 7:30 น.นะครับที่บริเวณหน้าโลตัสพระราม 2เคลื่อนรถแห่ไปตามถนนพระราม 2 ซอย 69 แล้วก็ไปแวะระหว่างทางเพื่อปราศัยหน้าตลาดเคหะจนถึง 9 โมงเช้าครับ
นี่คือเสียงของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับวันนี้ผมขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์หาเสียง 24 ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับขอบคุณมากครับพี่สู้แน่นอนครับพี่สู้ไปด้วยกันกับพรรคก้าวไกลนะครับสู้ไปด้วยกันกับพรรคก้าวไกล พรุ่งนี้พี่